ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 26 พฤษภานะคะ 2564 นะคะท่านผู้ชมคะค่ะ วันนี้ FC ก็บอกให้ตามปู่ก่อมนะคะ แต่งวดที่แล้วนะคะ เจวาก็จะขออภัยอยู่งวดที่แล้วปู่ก่อมก็เข้านะคะ แต่ว่าเจ๊ตังเจวาบุญธรรมนะคะไม่ได้อยู่บ้านแล้วค่ะ ไปถ่ายคลิปอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าจะกลับมาทำของปู่ก่อมคงไม่ทันนะคะ ก็เลยบอกไว้นะคะ จะเป็นการแก้ตัวนะคะ ท่านผู้ชมค่ะค่ะ เดี๋ยววันนี้ FC ก็บอกให้ติดตามปู่ก่อมให้ด้วยนะเจวา แต่เจวาก็จะติดตามให้นะคะ ซึ่งยังไงเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังความฝันของปู่ก่อมนะคะ ท่านผู้ชมว่าจะได้เป็นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามมาเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็มี3ช่องนะคะ ก็คือเหมือนเดิมแหละค่ะ ก็บุญธรรมนำโชคแล้วก็เจ๊ตังคนภูไทยแล้วก็เจ๊วา channel นะคะ ก็จะมาถามปู่ก่อมนะคะ เรื่องความฝันนะคะ ท่านผู้ชม งวดที่แล้วย่า ก็ยอมรับจริงๆนะคะว่าเข้านะคะของปู่ก่อม แต่ยังไงเราก็ขอฟังงวดนี้นะคะ ว่าจะได้ตัวไหน ให้ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบปู่ก่อมนะคะ ติดตามมาเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ตามมาเลยค่ะ ปู่ก่อมก็ไปก้านอึ่งเด้อค่ะ ท่านผู้ชมก็ได้อึ่งมาตั้งเยอะตั้งแยะ ก็จะมีเสียงอึ่งอ่างอยู่นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงเราก็ฟังความฝันของปู่ก่อมก่อนนะคะกำลังขายอึ่งอ่างอยู่นะคะ ท่านผู้ชมคะ
บ่ได้บัดนี้เว้า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินกะมาตามเลขปู่กอมลุงกอมให้ท่าน ฝ้าวค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าจะเฝ้าไปเฝ้าไปมาเอาเลขก่อน แต่ว่าทางพุ่นกะนัดทางพี่กะนัดก็เลยว่ากลับว่ามากลับมาจังสิมาเอา วันนี้นั้นกลับมามันบ่ทันค่ะ วันนี้อันบ่ทันเวลาเลขออกก็เลยบ่ได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ว่าปู่กอมน่ะเพิ่นว่าเลขของเพิ่นเขาอันนี้ที่เพิ่นเขียนไว้แม่นบ่
เข้าก็ส่งไปให้พุ่นละส่งไปให้ เจ้ว่าเจ้หยังสุเจ้าก็ยังเห็นอยู่ส่งไปก่อนเลขออกพุ่น
เห็นได้เห็นน้ำเดียวอยู่
สุเจ้าบ่เอาลงเอง
เฮาก็เว้าเดี๋ยวนี้
มันบ่ทันมันเวลามันบ่ทันเลยบ่ได้เอาลง
กระชั้นชิด
เพราะว่า
นั่นน่ะ อันนี้แม่นบ่ปู่กอม
อันนี้ก็ ที่เอาให้ไปอันฝันเว้าความฝัน แต่ตัวเองว่ามักตัวนี้
ค่ะ
ที่ให้สุเจ้าไปนะให้ตัวนี้ ฝันนะเพราะมันอยู่นี่
ค่ะ
ที่ส่งไปให้คนเจ้ว่าน่ะก็ส่งตัวนี้ไป ก็ไปขอเบิ่งในโทรศัพท์เพิ่นเบิ่งมันก็เป็นหลักฐานอยู่แต่เพิ่นบ่มาเอาเองผมก็ถือกงวดเมื่อกี้นี่ก็
ค่ะ
ถือกหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะ
เอาอันอธิบายอันเก่า
โอ้ถือหลายแท้ลุงกอม
มากัน
ให้ฟังจักหน่อยเนี่ย
ถือหลายจะโชคดีอยู่
โอ้มันมีเลขเข่าเลยท่านผู้ชม
มันก็มีเลข5เลข9เลข7เข้ามันเนาะมันก็เลข ของงวดเมื่อกี้นี้ เอางวดใหม่เนาะพี่น้องเนาะอันงวดเก่าเว้าไปก็คือสิเว้ามาอ้างกันเนาะ
อันนี้เป็นเลขเจละเม็ด เอาให้ เดี๋ยวให้
ครับ
คือสิมา
ลุงกอมฝันดี
ตาม
ตัวนั่นตัวนี้เวลาเลขออกจังเว้ามันก็บ่
อยู่บ่ครับ
แมน
แม่น
ครับ
แมน
เฮาว่าตรงๆโลดอันนี้ก็ส่งไปซุมเพิ่นก็บ่เอาลงเอง
ครับ
ก็ต้องโท
เอาโทษความผิดแอดมินนะคะท่าน
ษซุมเพิ่น
โทษเจว่านี่แหละ
ผู้ชมบ่แมนปู่กอมเราบ่ได้ผิดนะคะเพราะว่า
ผมก็ถูกอยู่
แอดมินผิดเอง เจ้าถือเท่าใดอ้าย
ในเลข ถูกหมื่นกว่าบาทนี่แหละถูกแต่เลข2ตัว
ค่ะ
บ่ได้ซื้อ3ตัว
ค่ะ
งวดเมื่อกี้บ่ซื้อ 3 ตัว
แต่ว่าลุงกอมงวดนี่ฝันมาจากไหนก่อนลุงกอมบอกความฝันให้ฟังเนี่ย
เอาความฝันเร็วๆเลยเนาะเพิ่นสิฟ้าวไปเนาะอันนี้ก็ยังฟ้าวอยู่ได้มาอยู่นี่พี่น้องให้เบิ่งเอาได้นี่เพิ่นสิไปเอาคลิปหลายๆหม่องเนาะ
ครับครับ
อันความฝันนะผมฝันว่าผมไปนครพนมเนาะ
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่กาฬสินธุ์ ผมอยู่กาฬสินธุ์ตอนนี้ไม่เอาเมียอยู่พี่ละแต่ผมเป็นคนสกลนครแต่ในฝันนะฝันว่าไปนครพนมเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันว่าไปนครพนมไปแล้วไปอยู่พุ่นน่ะมีคนเอาเงินเหรียญเอาหยังมาให้เขาเคยซอยเหลือเขาผู้นั้นแต่เขาเอาเงินหอบเงินเหรียญ5เหรียญ10เหรียญมาให้หลายว่าแต่ไปเอาค่ารถเมื่อบัดนี้
นครพนมบอก
มาหารถผัดบ่มีบัดนี้เรื่องของเรื่องก็เลยย่างบัดนี้ย่างมานั่น ย่างเลาะทางนำทางมาเรื่อยๆมาแล้วมาเห็นหมูบัดนี้ในเรื่องของเรื่องนะ
ค่ะ
หมูที่เล่นไฮโลเนาะผมมันมักเล่นไฮโลเนาะแต่เก่าเนาะ
ค่ะ มักเสียงโศกเสียงหลับ
บัดนี้เรา มาคุยกันเห็นกันแล้วเพิ่นเลยว่าอาจารย์ไฮโลมาให้เบิ่ง ก็เลยถามมันว่าจานหยังเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเนาะตามเว้ากันเนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นจานรีโมทเลยถามกันว่าเฮ็ดมาแต่ไส
ครับ
จานนี่ราคาเท่าใด เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดมาแต่ทางร้อยเอ็ดพุ่นละเพิ่นว่าเฮ็ดมาทาง อำเภอจตุรัสเพิ่นเป็นหยังในละในฝันนะ เพิ่นเว้า
อืม
ครับ
ก็ถามเพิ่นว่าใบเท่าใดใบละ 3,500 4,000 นี่ล่ะเพิ่นว่าโอ้ก็คือกันอยู่เนาะในฝันเนาะในฝัน
ใบละ 3,500
คือกันกับอยู่กาฬสินธุ์อยู่กาฬสินธุ์กับใบละ 4,000 5,000 ว่าไปนี่นะ
ค่ะ
เลยคุยกันเรื่องนี้มันมีแต่เลยชวนว่าเอ้า
อืม
เจ้าอย่าเพิ่งเมื่อเด้อมาหาเล่นอยู่พี่ก้อนคนในฝันน่ะ
บอกเจ้าบอก
บอกเขาอีตานมีจานไฮโลเข้าใจบ่
โอ้ เจ้าบอกเขา
เลยชวนเขาว่า อยู่เล่นซะก่อน เราเว้าเดี๋ยวมีผู้หญิงผู้หนึ่ง มาชวนไปเล่นอยู่บ่ได้เล่นน้ำดอกผู้หญิงกันนะพัดเป็นคนแบบ
ค่ะ
เชื่อถือบ่ได้เนาะตามที่ผมรู้จักเขานะว่า
ค่ะ
เปรียบเสมือนว่าคิดตัวเก่งมันยังเก่งบุญน่ะเล่ห์เหลี่ยมหลายก็เลยกระซิบแล้วว่าเจ้าระวังเด้อผู้หญิงนี่เจ้าอย่าเชื่อในฝันนะ
อืม อืม
อย่าเชื่อผู้หญิงคนนี้เราเป็นคนขี้ตัวเก่งอย่างนั้นอย่างซี่ให้ระวังไว้แล้วก็เอาขับก็เลยเพิ่นกลับไปก็เลยอยากได้จานไฮโลเพิ่นบัดนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
พอว่ากับเพิ่นเพิ่นกับเมื่อผู้สุผมก็ย่างมาเรื่อยๆในฝันย่างนะครับจากนครพนมมาสกล
โอ้
ในฝันตอนนี้คืออยู่สกลแต่ตัวเองอยู่กาฬสินธุ์เด้อพี่น้องให้เข้าใจเด้อ
ค่ะ
ผมน่ะมาอยู่กาฬสินธุ์แล้วบ้านเกิดผมยังอยู่สกล
ค่ะ
ในฝันนะคือสิย่างมาจากนครพนมมาสกลนี่แหละครับย่างมามาฮอดบ้านนึงรถ ถามเขาเจ้าโอ้ยสิมีรถเมื่ออยู่บ่ครับรถน้ำมันมีรถเมื่อสกลบ่ เขาละว่าบ่มีล่ะครับ ค่ำแล้วเพิ่นว่า
อืม
รถบัสบ่เหลือบ่เพิ่นว่าลองไปถ่ายอยู่ข้างทางเด้อเพิ่นว่าอาจสิมีรถบัสพาเมื่ออยู่เงินในกระเป๋าก็มีเด้อพี่น้องไงเขาเอาให้นะเหรียญ10เหรียญ5นะกองอยู่ในกระเป๋านี่ใครอีดอกมีค่ารถอยู่วันนั้นในฝันพอมาฮอดนั่นก็เลยแจ้ง
อืม
ในฝันนะ ก็เลยแจ้งเพราะว่าฝนตก
อีหยังก็มีค่ารถเท่าไหร่ก็
ค่ารถมันบ่มีรถมา
เออ
แต่มันมีในฝันนะมันมี เขาเอาให้มีเหรียญ5เหรียญ10
อ๋อมีเหรียญ5เหรียญ10
เขาเอาให้เฮาซื่อๆในฝันนะ
อ๋อค่ะเจ้าเอาบ่บัดนี้
ก็เอาหั่นตัวเนาะ
สรุปในมือมี
สรุปงวดนี้นั่น ตัวเลขที่ชัดๆนะต้องรอให้ผม ฝันอีกจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าผมสิฝันต่อกันอยู่2มื้อ3มื้อพุ่นได้บางเทื่อถ้างวดใดมันสิถูกนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝันมาผมก็ยังบ่ได้ตีตัวเลขแต่ก็ยังมามักอันหนึงอยู่นะ
ค่ะ
ยังมามักเลข7อยู่ อันนี้ไปก้านมาได้เมื่อคืนนี่บ่จักบ่เอิ้นกับกระตันนี่ห้องม่วนบ่พี่น้อง <laughs> ได้หลายอยู่ได้10โลมันตัว
ปานเสียงเลขโลดอันเลขเขาอันบ่มีละตัวห้องดังๆกันนะ
<laughs> อันนี้เล่าความฝันซื่อๆลองไปแปลเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอีกจัก 2-3 มื้อจะมาติดตามผมอีกครั้งนึงผมสิเอาเป็นตัวเลขให้คือเก่านี่ล่ะ เสียดายอยู่งวดเมื่อกี้คันแม่นเพิ่นมากก็อาจสิมีคนถือนำอยู่ดอกมันเข้าทั้ง3ตัวไหม
เอาผัดฝ่าวโพดเนาะนะสิทายเล่ากาว่าสิกลับมาทายผัดบ่ทัน
มันก็มีเลข8เลข3เลข9เลข5เนาะ
ค่ะ
ที่ฝันมาทั้งหมดนั้นลุงกอมคิดว่ามันเป็นเลขตัวใด
มักเลข 7 มาก่อนตอนนี้
เกี่ยวกับเหรียญเงินบ่ ครับ
อ๋อ
มักเลข7 กับเลข
มักเลข7
แนวเอาแนวทาง
0
กับเลข 0
สะก่อนเนาะเหมือนความฝันเนาะ
7กับ 0นี่ 0นี่ยันมา
ครับ
เกี่ยวกับสูตร
คักๆ
ครับ
ค่ะ
0นี่มั่นใจหลายกว่า7
ศูนย์ศูนย์นำบ่
0 0งวดนี้0นะพี่น้องไอ้
วิ่งศูนย์เลยแม่นบ่
เลข 0
เน้นศูนย์เลยแมันบ่ผู้ใดมักเมื่อยเด็กเมื่อยก็ให้เมื่อยศูนย์เนาะ เด็กวิ่งเนาะ
เมื่อ0 0นี่เข้าแน่นอนงวดนี้บ่บน
ครับ
เด่นศูนย์รองเจ็ดสะก่อนบอกให้จังไหน
กับล่าง เอา0ซะก่อน7น่ะเป็นรองๆไว้
อ๋อ อ๋อค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
เราเอาสัก แค่นี้ก่อน
ค่ะ
อีกจัก 2-3 มื้อจังมาเอา ใกล้มือเลขสิออกก็เอาอีกแค่นึงจังชัวสาอีกจัก2ช่วง รอติดตามลงเบิ่งงวดนี่คือสิได้อีกดอก
ครับ
ค่ะ
โอเคเนาะเอาจากสั้นละพวกนี้มี ซุมเพิ่นมาธุระนำพอดี
ครับ
อีกจักคลิปหน้าจังพ้อกัน
ค่ะเอาท่านผู้ชมค่ะรอ
ลุงกอมสำหรับคลิปนี้ลุงกอมให้เน้นเด็กเจ็ดโอ้ยเด็กศูนย์กับเด็กเจ็ด
เอา 0 0 0 0ซะก่อน 0เลยตอนนี้0มาก่อนล่ะ เฮ็ดไหนก็มาเลข0นี่
ศูนย์นี่เป็นตัวเด่นเนาะเจ็ดเป็นตัวรอง
รอให้ปู่กอมเพิ่นตีความฝัน
ครับ
ผมฝันแล้วผมจะไปนอนแปลนั่งแปลครับเดี๋ยวสิเอาเป็นตัวเลขให้
ต้องวิเคราะห์อีกสักก่อนนั้นบ่ค่ะ
แม่นมันยังแปลเป็นตัวเลขบ่ได้
ค่ะ
มันยังเดินทางยังไปพุ่นไปพี่อยู่
ครับ
เดี๋ยวมันก็นิ่งดอก
ค่ะ
โอเคเนาะเอาแค่นี้แหละครับ
เอาขอบคุณ
ค่ะท่านผู้ชมคะ ผู้กอมก็บอกว่ามาศูนย์นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ล่องมากับเป็นเลข7แล้วค่ะเอากระจับตัวซะก่อนค่ะก็คงสิเป็น7007เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังใดเฮากะ จังมาฟังเพิ่นใหม่อีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิได้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวจังใดเฮาจังติดตามเบิ่งอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะปู่ก่อมเพิ่นก็ฝันส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ฟังไว้แล้วก็เชื่อไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะท่านผู้ชมคะโปรดใช้วิจารณญาณเบิ่งเด้อค่ะในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องถูกบ่ถูกก็บ่ให้ว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง เจ๊ว่าก็บางครั้งก็อยากเว้าบ้านเฮาเนาะค่ะเว้าไทยก็บ่ถนัดเว้าลาวก็บ่ถนัด ก็มีท่าน FC นะคะบอกว่าเจ๊วาพูดไทยหน่อยเจ๊วาก็พูดไปตามเรื่องเจ๊วานี่แหละค่ะ ค่ะก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่องเล็กๆน้อยๆของเจ้วา channel นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องเจ้วา channel นะคะ ให้ถูกลอตเตอรี่ให้รวยๆมันๆเฮงๆกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ